น้องน้อง cameraman ลองจอยพี่แบงค์ได้
เฮ้ย เข้ามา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  เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันทำลายประตูอ่ะสักที่หนึ่ง
ไหนว่า
เราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าเราหิวข้าวเกิน
ใช่ หิวไวมาก
<laughs>
ใช่พูดอะไรกินข้าววันละสามมื้อต่อคืนวะ
กินข้าว โอ้โฮ อิ่มให้มันอิ่มเลย
นี่ร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านค้า
มีคนเปิดร้านอาหารไว้
รั่วไปเล่นสเก็ตกัน
ล็อกไว้อยู่ มีแต่ Bandage ไปหมดแล้ว
เฮ้ยกระดังหมี
คืออะไรอะ
หยิบไปคนหยิบไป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  หยิบกระดังหมีไป
เช้าแล้ว แต่จะตายแล้ว เอือ ตึก ๆ ตึกตัก ๆ ๆ
กำลังเข้าตามครับโอเคโอเค ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะครับอีก 16 นาทีนะ
พุ่มหญ้าพุ่มหญ้าพุ่มหญ้านี่ไง
พี่มายืนเล่นเฉย
กินแล้วกินแล้วไม่หยิบกินแล้วไม่หยิบกินแล้ว ไม่หยิบกินแล้วไม่หยิบกินแล้ว
เงียบๆ ๆ
ๆไว้เดี๋ยวมาถ่ายรูปถ่ายรูป Happy New Year ด้วยกันเออ
ตรงผม เห็นผมไหมเห็นผมไหม
โอ๊ย
เห็นผมไหม
ว่าว่าว่า
มาแล้ว
ว่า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 
ไม่มันหมดเวลาแล้วหมดเวลาหยิบกินหยิบกินหยิบกิน
ว่าว่า
เช้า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 พอดีเช้าพอดีเช้าพอดี
<chuckles> ฝั่งนู้นดูดุเดือดเวอร์
ไม่สิบวิสิบวิ
เฮ้ย
มันเร็วเกินอ่ะรั่ว
สิบวิเช้าสิบวิเช้า
ช่วยด้วย ฉันโดนเปิด
เออเรียบร้อยรอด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 
บล็อก ใช่บอก แล้ว กับดักหมีเลยนี่ หมั่นไส้
ว่าว่าว่า วินขึ้นไปดิข้างบนก็ได้นะ
เรียกสักบ้านเรียกสักบ้านเรียกสักบ้านแล้ววิ่งเข้าเลย
จะได้ ให้กัน
บ้านนี้อ่ะบ้านนี้อ่ะรอรอ
คันขาเหรออ๋อเกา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 
รอเกมมัน reset
เย้ลืมเปิดไมค์ <laughs> พูดแล้วลืมเปิดไมค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
วินเปิดไมค์ในดิสนะ
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ
ไปไปทุกคนเตรียมไปร้านหมูกระทะไป
ไปอยากกินหมูกระทะ
พี่สาว
อืม
มากเลย
อิงมาอิงมาอิงมา
ไปยืนให้ถ่ายรูป ไหนตามแบงค์เข้าไปเหรอ
มามาร้านหมูกระทะก่อน ตอนนี้
อุ้ยอยากกิน
รับแล้วโอ
ใช่อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะของจริง
เครับ
นี่แหละ
เลยอ่ะ
เออ
นี่
โอเคครับ
กินหิวมากคอหมูสด
วินมากินหมูกระทะกันไหมมากินทุกคนมากินหมูกระทะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคาต์ดาวน์ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก
เดี๋ยวเราต้องไปไหน
ๆต้องนั่งก่อนเหรอ
ยังไม่เห็นใครเลย
นี่ไงนั่ง
เจอแต่น้องฟินน่ะ
ไหนไพลินอยู่ไหนนี่ไพลินมานั่งโต๊ะนี้ก็ได้
อ๋อมีพี่แบบเปลี่ยนมาแบบหมูกระทะนะวิน
อ้าว
อ้าวไม่เห็นนั่งได้เลยอะ
ทุกคนทุกคนแบบเดี๋ยวอินไว้ไป โอเคเดี๋ยว
หมา ฉันเข้าแป๊บ
อะไรนะย้ายแมปเหรอหรือว่าเป็นอะไรนะ
ไม่ไม่อยู่หมูกระทะนี่แหละ
นี่ไงเจอละ
กินยังไงทำไมกินไม่ได้
โอ้ย แล้วผมวินข้างหลังมันเป็นแบบมันเป็นเหมือน
เอ้ยขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะ
คนผมหลุดน่ะแป๊บนึงนะ
โดดเร็ว
ฉันขึ้นบันไดไม่ได้กระโดดไม่ได้ด้วย
นั่งไม่ได้ทำไมอ่ะ
เออนั่งไม่ได้ด้วย <laughs> กดนั่งไม่ได้อ่ะแบงค์
เฮ้ยร้านใหญ่เลย เพราะว่าตัวจิ๋ว ปะ ตัวจิ๋วปะ
จริงเหรอ
เราตัวจิ๋วหรือเปล่า
ไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
เศร้าเลยอ่ะ
ไม่ไปหรือไปชั้นสองชั้นสองอาจจะมีห้องอันนี้หรือเปล่า
ไม่คือกูขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกูออกแล้วเข้าใหม่ไปเลย
มาพี่ทุกคนทุกคนมาเร็วทุกคนมาเร็วพี่กินพี่เลี้ยงหมูกระทะพี่เหมาร้าน
กระโดดไม่ได้เอาแล้วมันเดินขึ้นบันไดไม่ได้
เออขึ้นบันไดไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะนี่ไง
<laughs> พี่วินอุ้มวินขึ้นไปหน่อย
ตัวจ้อยกันเกินหรือเปล่า
เออฉันหยิบจานไม่ได้
มันอุ้มยังไงอ่ะ
<laughs> อุ้ม
กลายเป็นกาวเวอร์
ฉันต้องอุ้มทีละคนขึ้นไป
อุ้มไม่ได้แบบนี้อุ้มไม่ได้
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
<laughs> ขึ้นบันไดไม่ได
พี่ก็กระโดดไม่ได้เหมือนกัน้ตอนนี้เหมือนเดินเหมือนสไลด์
<laughs>
โอ้ยแล้วผมวิน
ฉันตลกมาก
ขึ้นบันได
ข้างหลังอะ
คือ
ไม่ได้
วินลองกระโดดวินลองกระโดดตรง
ไม่ได้ไม่
มีร้านหมูอื่นไหม
ขั้นบันไดได้ไหม
ได้
กระโดดไม่ได้ไอ้ยคือฉันกระโดดแล้ว
เนี่ย
เนี่ยนี่คือกระโดดเนี่ยนี่คือกระโดดเนี่ย
ทุกคนเห็นว่าฉันกระโดดไหม
ไม่
ร้าน
เห็นไหม
ได้ฉันกับวินขึ้นไปไม่ได้อิงก็ขึ้นไม่
นี้เจ๊งแน่ โอ๊ย
เมื่อกี้
ได้
แต่วิน body เดียวกับพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ไม่คนละอันคนละอัน
เออพี่ขึ้น อ๋อคนละอันโอเค
ร้านนี้เจ๊ง
มันขึ้นได้
ขึ้นไม่ได
แน่
แต่มันจะลง้
ขึ้นไม่ได้
เออร้านนี้เจ๊งแน่ฉันขอ
ปรับ
เปลี่ยนอืม
สาปแก
อุ้ยอุ้ยบักมันบักเลยแมวสั่น
เปลี่ยนร้านเถอะ โอ๊ย
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเหรอพี่จะลงไลฟ์ประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะหลังเขาดาวน์แวะมาถ่ายรูปน้องๆกับน้องๆเฉยๆวันตอนนี้ว่าเล่น
สวัสดีครับ
แล้วร้านหมูกระทะที่ไม่ให้ลูกค้าขึ้นไปหยิบหมูมันจะได้กินยังไงล่ะ
ไปเราเปลี่ยนละเจ๊งแน่
ไหนเอาผู้จัดการสาขามาสิไพลินไพลิน
นี่บินเลยค่ะ
แม่เอ๊ยไพลินเป็นแม่ไพลินเป็นแม่
<laughs>
แม่จ๋า
โอ้โฮวันนี้แต่งตัวสาวขนาดนี้เป็นแม่ได้อย่างไร
แม่จ๋า
อุ๊ยฉันไปเปลี่ยนตัวสวยๆก่อนฉันรับไม่ได้ละ
มาสคอตไม่ขึ้นเหรอแป๊บนึงนะ
มันเข้าช้ามากจริงเหรอรั่วมันเข้า แม่จ๋าไปเอาให้หน่อยโอ้ยโอ้ยเสียง
ขึ้นแล้ว
ลูกร้านนี้เราต้องเจ๊งแน่ๆเราไม่ให้เรากินหมูกระทะ
คุณเอกคุณเฟิร์สเข้าไหม คุณเอกคุณเฟิร์สเข้ามา
จะกินก็ไม่ได้
ป๊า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 นี่ไงป๊าป๊า
หรือไม่
อ๋อ
เฮ้ย
มันมาละ
<chuckles>
ใครแม่แกเวอร์
ทุกคนทุกคนมากินหมูกระทะมากินหมูกระทะ
หยิบจานอะไรไม่ได้เลย มีร้านอื่นไหมมีไหม
หนูหยิบไม่ถึง
เออร้านนี้ดูแบบ
ตัวฉันหยิบจานไม่ได้เหมือนกันทำไมอ่ะ
เออ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อุตส่าห์เอาไปเปลี่ยนชุดมา
เจมาเร็วเจมาเดินเล่นเร็วมาเดินเดินเล่นด้วยกัน ว่าไงเจ้าลูก ป๊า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 หนูขึ้นเก้าอี้ไม่ได้
กินฮอตพอตดีกว่า
ดูนี่ ไม่ได้แล้วร้านเจ๊งต้องหาร้านใหม่ก่อนที่จะเคาน์ดาวน์ หาร้านใหม่ไหมทุกคน
คืออยาก มันให้ปลาทองใส่ชุดนี้ได้ปะ
ไปหาร้านใหม่กัน Hot Pot Restaurant ไปร้านหม่าล่าไหมไปหม่าล่าไหม
ไปดีกินฮอตพอตก็ได้ไม่กินหมูกระทะแล้ว
ไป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 ทุกคนจอยนะทุกคนจอย เดี๋ยวเชิญใหม่เดี๋ยวเชิญใหม่พี่เชิญให้พี่เชิญให้
เข้าเสร็จแล้วบอกนะ
เดี๋ยวเชิญวินไป เชิญไปแล้ว
ฮอตพอตมากินฮอตพอตแทนละ
มันโหลดอะไรอ่ะตั้งค่ากราฟิกของคุณเป็น 5บวก
เออโหลดนานจริงนะเนี่ย
loading ละกำลังจะเข้าเนี่ยเข้ามาละ
<chuckles> ขำอะไรปิน <chuckles>
เอ
บิ๊กบอยบิ๊กบอยอยู่ไหมบิ๊กบอยมาเร็ว
กอง
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว ผมโตแล้วครับแม่
โตเร็วมากลูกไปคอมกระทะเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยฉันยังไม่โหลดเลยอ่ะ
อินเทอร์เน็ตใครเร็วก็ได้กินก่อนนะครับ
มาแล้วจ้าเอ้ยน้อง cameraman เข้ามาเร็วเอาหุ่นตัวบั๊กจบ
ใช่ตัวใหญ่ตอนนี้ตัวใหญ่อยู่ มากินหม่าล่ากับแม่ๆกันจ้า
เออแล้วมีเพลงจีนด้วย
ไปเปลี่ยนหุ่นก่อน
มากินหม่าล่ากับ
อุ้ยแล้ว
ไปเอาจีเฟิร์ส
แม่ๆแม่ๆกันจ้า
ทำไมจะเป็นอย่างเงี้ย
ใครแม่แกเวอร์
<chuckles>
แล้วดูหน้าฉันดิหน้าคิตตี้
ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
บอดี้มาเวลเวอร์
<chuckles> ฉันมีแม่คนเดียวนะ
เพื่อน
เอาโต๊ะนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไงต่อ
มินมินมินรับบทเป็นเด็กเสิร์ฟโอ้ยมิน <chuckles> มินน่าจึ้ง
เอาหม้อไป
คือฉันต้องขึ้นคำว่า hot pot later ลองอยู่เลยทุกคน
เอาหม้อ
อืม
เออมันโหลด
หน้าคิ
ฉันจะได้กิน
นานมันโหลดนานนิดนึงครับ
ตตี้
ฉันจะได้กินกับชาวบ้านชาวช่องเลย
บอดี้มาเวล
เน็ตผมไม่แดงคาเมล่าเข้าได้ไหม
เออแบบนี้โหลดเยอะมากจริง
แบบนี้มันโหลดนานนิดนึงนะ
ต้องสั่งเหรอ
ก็ตอนแรกจะเอาไปเปลี่ยนให้ชุดมันปั่นอะแต่คือแบบมันอดนานไม่ออกละ น่ากลัวนะดูตัวฉันสิเพื่อนดูตัวฉันสิ
จริง
แอบ
นี่แหละ
เหมือนไอ้เนี่ย
น่ากลัวเนาะ
Mask Girl อะ Mask Girl อะ
เซ็กซี่
พยายามเข้าอยู่ครับโอเคครับไหนไม่เห็นใครเลย
เปิดไหล่แบบแขนไหล่กว้าง อกสามศอก
นี่ไงวินวินวินมานี่มานี่เร็ว
ไหนเห็นจะรั่ว
รั่วโหลดนานนะสิ
ไหน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนอุ้ยที่
แล้วดูอิงดิ
นี่นี่นี่ห้วยขวางห้วยขวางนี่ ไปไปไปเอ้ยรั่วมาแล้วรั่วมาแล้ว
นี่หรอร้านนี้หรอ
ทุกคนทุกคนจอยกันมาได้นะครับ map Hot Pot Restaurant นะ map Hot Pot Restaurant นะครับจอยกันมาได้นะครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไงวิน
ไม่หมายถึงไปไหนต่อ
เราต้องไปตักข้าว ตักไม่ได้หรอ
ถ้าเกาขาผม
นี่ไง
มันต้องจ่ายตังค์นี่
ไม่นะขาผม
แล้ว
donate donate นี่ไงนี่ไงหยิบจานหยิบจานแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมามันจะถือจาน อุ้ยอยากกินไข่ต้มอยากกินไข่ต้ม
หยิบจานไม่ได้
อุ้ยเส้น เส้นแซ่บๆมันจะอยู่ item ข้างล่างนะเวลาหยิบแล้วอะ
กินเลย โดเนทเพิ่มโดเนทก่อนเหรอ
มันไม่มีปุ่มให้หยิบเลยอ่ะ
<chuckles> พ่อมาแล้วลูกๆพ่อตักเลยพ่อตักเลย
ฉันถือสไปร์ได้อะฉันถือสไปร์ได้ฉัน
น้องตะวันน้องตะวันเข้าไหมเดี๋ยวพี่กดจอยมาเล่นๆขำๆก่อนเขาดาว
ไม่ได้อะ
อีก10 นาทีจะปีใหม่
เฮ้ยอีก10 นาทีรีบกิน5 นาที5 นาทีเดี๋ยวเราไปยืนเขาดาวกันแล้ว
หยิบจานไม่ได้ด้วยซ้
หยิบไม่ได้เลยเลยไม่ใช่ไหมฉันหยิบไม่ได้
แล้วหยิบมาแล้ว มันหยิบแล้วมันจะขึ้น item กดหนึ่งสองสามอะ
โอ้ฉันออกก่อน
นี่นั่งละนี่นั่ง
ไปรีส
ำไม่รู้ไม่กินก็ได้นั่งดูคนอื่นกิน
ไม่ได้
มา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 ทุกคน
อ่ะ
<chuckles> มีร้องเพลงจีนด้วยเหรอเพลงสดอะ
นั่งแล้ว
ไหนทางเข้าวะเข้ายากจัง
ทุกคนกินไม่ทันเวลาแล้วทำไงดีผมไปอยู่ช่องพี่วินนะครับได้เลยครับ Cameraman ไปอยู่ช่องพี่วินได้ไปอยู่ช่องพี่วินได้ ขาคันเหรอรั่ว
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
ขามันคันเหรอ
อ๋อเข้าใหม่แป๊บนึงกดกินข้าวไม่ได้หวร้อนโมโหหิว
หือั
ฉันอยู่โต๊ะข้าง
<laughs>
เกาขาผมมันเปลี่ยนไป
ขามันอ้วนน่ะดิขาเอ๊ยไม่เป็นมันขามันกลมอะ อุ๊ย รั่วเกาไรอะ <chuckles> ไม่น่าใช่เกาขาแปลกๆป๊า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 กินข้าว อันนี้โต๊ะคนอื่นหรือเปล่าป๊า
มีใครอยากเข้าอีกไหมแมป
SEA
<chuckles> ทุกคนมานั่งมา ละมุนนีละมุนนีเราไปนั่งข้างนอกกันดีกว่าเรามันตัวแซ่บตัวเลิศ
ไปฉันกินของเธอแหละเธอตักได้คนเดียว
ฉันวางละ
เอาเก้าอี้ข้างนอกนั่งไม่ได้
วีแกน
ทำไมนั่งเก้าอี้ไม่ได้โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย
โอ๊ยตัวอ้วนก็นั่งไม่ได้เหรอ โอ๊ยพนักงานเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ปีใหม่มาแล้วจะให้กินปีหน้าเลยไหม
เธอแย่งฉันนั่งเหรอ
What would you like to order
เฮ้ยนี่ไงมันออร์เดอร์ได้มันออร์เดอร์ได้
ฮะ ใครพูดอะไรวะ คุณลุง
เฮ้ยเจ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 
คุณลุงพูดอะไรอ่ะ
โอ้ยหิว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 
อะไรนะครับ อะไรนะครับ <chuckles> เฮ้ยรั่วอย่าเลียนเสียงดิ
หน้าตัวละครนี่เบะปากกันหิว
อิ่มกันไหมทุกคนอิ่มกันไหมทุกคน5 นาทีจะเขาน์ดาวน์แล้ว
หม้อมาแล้ว
เออรีบๆกินจะได้โตไวๆเจเจมาด้วยเอ้ยเอ้ย
กินจะได้โตไวๆนะ
<chuckles>
หม้อมาตี
มาอุ๊ยมา เฮ้ยทุกคนไปตักไปตักไปตักของแซ่บไปตักของแซ่บ
เอา เอาใส่หม้อ
ไปตักของแซ่บแล้วอิงนั่งเป็น introvert อยู่ข้างใน
อร่อยมาก โอ้โห อร่อยมาก อื้อหือ
โอ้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 
ไอริน เราต้องตักแซ่บอะตักแบบ ที่กินผักเยอะ
วินนั่งเก้าอี้ไม่ได้ด้วยซ้
นี่จะตักไปเผื่อทุกคนเอง งานเขาบุฟเฟ่ต์ป่ะแม่
เป้เลยล่ะ หัวละ10 บาท หยิบอะไรไม่ได้สัก
ำเฮ้ย
โอ้โหคนละ10
อย่าง
อีก6 นาทีเราไปหาที่นั่งไหม
คนละ
Coming right up
จะไปแบบเขาน์ดาวน์เลยใช่ไหม
ใช่
ได้เดี๋ยวเอาทุกคนทุกคนรีบกินทุกคนรีบกินเราจะไปเขาน์ดาวน์กันแล้วเราจะไปเขาน์ดาวน์กันแล้ว
เดี๋ยวน้องๆเข้าไม่ทัน
ได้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 ไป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  กินกินกินแซบกินแซบ ตามมานะครับทุกคนตามมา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 
แล้วอีกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้จอยเดี๋ยวจอยแบบเขาน์ดาวน์อิงอิงมินมาได้เลยอันนี้แบบเขาน์ดาวน์
อีก6 นาที cameraman เข้าได้ไหม
เดิน
มาเร็วทุกคนมาเร็วทุกคน
จริงใครจะอยากเชื่อว่า2026ฉันเขาดาวอยู่ใน Roblox
<chuckles> จริง <chuckles>
เออ
เด็กน้อยบอ
รอพี่แบงค์เลยรอพี่แบงค์เข้าแล้ว
เข้าสู่
แล้วเขาน์ดาวน์กับเด็กน้อยด้วย
จริง
<chuckles>
จริงอายุ 25เขาดาวกับเด็กน้อย
เออ อยากเล่นไอซ์สเก็ต
มาเร็วมาเร็วมาโชว์เอลซ่าหน่อย เอลซ่า
ไอซ์สเก็ต
ไม่มีคน follow ด้วยขอบคุณ follow ครับ สวัสดีครับ ไอไลค์กระดอโอ้ยทำไมตั้งชื่อแบบนี้ล่ะ
ไหนเพื่อนมันเล่นตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเธอหันหน้าเธอหันหลัง
อุ้ยใคร
หันหลัง
ขี่
มาสิตามฉันมาแล้ววิ่งมานี่
หันหลังหันหลังมา 5 นาทีแล้วทุกคน5 นาทีแล้วทุกคน
ที่ไหนแบงค์วิ่งไปไหนแล้วอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบงค์อยู่กลางถนนแบงค์อยู่กลางถนน
เห็นต้นคริสต์มาสไหม
เห็นนี่ไงอันนี้
อ๋อ เฮ้ยมันเล่นยังไงอ่ะเพื่อนเดินเข้าไปได้เลยเหรอว้าย
อาเชีย ไปเลยจ้ะ
อิง
เฮ้ยไปเล่นไอสเก็ตเหรอ
ไปเล่นไอซ์สเก็ตก่อนได้ไปเล่นไอซ์สเก็ต
แล้ว
คนหน้าเธอ
ก่อนได้ 2 นาที
จะชวน
ทุกคนทุกคน
แบงค์จะถ่ายรูปตรงไหน
มาเล่น
ไม่เดี๋ยวทุกคน2 นาทีมารวมกันตรงกลางแล้วมายืนถ่ายรูปกันโอเค
อันไหนคือตรงกลางตรงนี้เหรอ
มันใช้ตัวจิ๋วได้เนาะ
ตรง
เพื่อนมันเร็ว
ใช่ใช่ตรงสี่แยกตรงสี่แยก
เอออีไปยืนรอตรงนี้แล้วกัน
ทุกคน เล่นเล่นกันก่อนได้ตรงเดี๋ยว2 นาทีมาเจอกันตรงสี่แยกเอ้ยตื่นเต้นเหมือนอายุ15
เพื่อนมาถ่ายรูปกันเพื่อนมาถ่ายรูปรูปในนี้กัน
จริง เดี๋ยว ยืนฝั่งที่ไม่มีคนละกันด้านหลังก็เป็นต้น
นี่นี่นี่แหละ
อุ้ยทุกคน
คริสต์มาส
โอ้โหตอนนี้คือคนวุ่นวาย
เธอขึ้นไปไหน
<chuckles> ทุกคนทุกคน
เธอขึ้นไปไหน
ทุกคนต้องเอาทุกคนเอาพลุทุกคนมาหยิบพลุก่อนทุกคนมาหยิบพลุมันหยิบได้คนละ5อัน
อ้าว
โอเคเพื่อนครับเสร็จแล้ว
วินมาหยิบพลุได้นะ
อยู่ไหนกันนะ
นี่
หยิบไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่ มันหยิบมันเดินเข้าไป
ไหนไม่หยิบให้เลย
แบบเนี้ย
มันอยู่ใน item
หยิบไม่ได้อ่ะ
มันไม่หยิบให้เลย
มันยืนไม่ใช่มันต้องเข้าไปยืนในวงเหลืองวงเหลือง
อ๋อ
5อันมันหยิบได้คนละ5อัน
ขา
<chuckles> เข้าพรรษา
ไปหาที่รวมตัวกันดีกว่า
เข้าพรรษ ไปไปไปเราแยกตัวจากพวกเขากันดีกว่าเรามาตรงใต้ต้นคริสต์มาสก่อนทุกคน
อันเนี้ยเหรอ
มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ยทุกคนเห็นหัวโปกกันหมดเลย
ทุกคนมาจอยด้วยนะครับ map เขาดาว map เขาดาว
อุ้ย อุ้ยเดินได้
ยังไงไปมาวางพลุเร็ว
อ้าวแล้วครับผมแค่ส่องกล้องมา
น้องปลาทองฉันอยู่ไหน
ไปส่องเหรอไปส่องมาเหรอ
ฉันเห็นเธอเห็นต้น
อุ๊ยเจ๊ <chuckles> เจ๊เป็นอะไรเจ๊เป็นอะไร
นี่วางพลุ
<chuckles>
เออนี่วางไว้แหละ
อุ๊ย ทุกคนมีคนเป็นลม CPR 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 เออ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  <chuckles>
เธอฉันกดพูไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ
อ้าวไปเอาเพิ่มดิไปเอาเพิ่ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใคร
มันวางพื้น เสร็จปุ๊บแล้วมันก็กดปุ๊
คือฉันเดินฉันหมุนแบบมุมมองไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา happen
และในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายมีแมว introvert อยู่หนึ่งตัว
<laughs> แล้วเนี่ยฉันเลือกฉากหลังให้แล้วฉากหลังเป็นต้นคริสต์มาส
วางพลุก่อนเลย
ทุกคน
ขอยืนหน้านะ
ทุกคนต้องวางพลุไว้ที่พื้นนะทุกคนต้องวางพลุไว้ที่พื้นนะ
ขอยืนหน้านะพอดีเตี้ย
ไม่หยิบมา
ทุกคนต้องวางพลุไว้ที่พื้นแล้วพอจุด
น้องฟินอย่าบังพี่ดูจะบังพี่ทำไม
เออนั่นแหละ วางอีก
ทุกคนมายืนทุกคนมายืนให้ไม่บังกันทุกคนมายืนให้ไม่บังกัน
โอ้ยเสียงพลุดังมาก
1 นาทีจะ1 นาทีแล้วทุกคนมายืน
อ้าวฉันกดจุดไปแล้ว
อย่ากดพลุสิ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดพลุ
ฉันเป็นพ็อปแล้วกันฉันเป็นพ็อปแล้วกันฉันเดินไม่ได้อ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ
อุ๊ยเอาจริงๆนี่มองไม่เห็นมิ้นคิดว่ามิ้นเป็นต้นคริสต์มาสเหมือนกันอิงมายืนตรงนี้ได้เปล่าอ๋อนี่ไง อิงโดนบังนี่เอง
ตรงไหน ฉันอยู่หน้าต้นคริสต์มาสแล้วกัน
เขาอยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยฉันหาองศา
ที่สอง
ยังไงเธออยู่ใต้ต้นคริสต์มาสน้องปลาทอง
ที่ถูกต้องไม่ได้
เออนี่
ได้
นี่ไง
แหละได้แล้วได้แล้วเออทุกคนโพสท่าได้นะทุกคนโพสท่าได้
เฮ้ยปลาทองกินหัว
มีชื่อเกมไหมคุณวินชื่อเกม
โคโคมิมากจริงๆ
ชื่อแบบว่าอะไรนะ2026อะไรสักอย่างอ่ะ
เขาดาวน์ครับ
เขาดาว 2026
ยังไงเขาดาวแล้ว
อุ้ยแถวบ้านถูกหูดังมาก
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีทุกคนมายืนตัวรวม
อยู่บ้านแล้ว
น้องหมาจะอยู่ยังไง
ตัวกันเร็ว
51แล้ว51
พี่ไปลินหลุดเฟรมพี่ไปลินหลุดเฟรม
ทุกคนจะจุดพลุเสียงดังนะ
เดี๋ยว10แล้วค่ะนะ
เฮ้ยใครอะข้างหลังอะ
แมวอ้า
43 แล้ว 42ยืนยืนยืนถ่ายรูปถ่ายรูป
9แล้วอีก1 นาที
เป็นแบบ 2026เป็นแบบรูปพลุนะครับ
แมวทำลายห้อง
30 5แล้วทุกคน
ในตึกนับถอยหลัง
โอ้โฮพลุข้างนอกอะระเบิด
19 18 17
จริง
เพลินนับให้หน่อยเพลินนับให้หน่อย
สงสาร สงสารน้องหมา
5 4 13 12 11 10 9 8
8
7
7
6
6
หก
5
ห้า
5 4
สี่
3
สาม
2
สอง
2
หนึ่ง
1
เย
เย้
จุดพลุเล
Happy New
ย
Year
เย
จุดพลุเล้ ย
<chuckles> เย้
โอ้ยปูสนั่นเลยแม่
โอ้
Happy New Year นะครับทุกคน
Happy New Year ครับทุกคน
ไม่เรียครับ
ปูก่อน
โอ๊ยน่ารักมาก <chuckles> เฮ้ยมีคนเป็นลมมีคนเป็นลมมีคนตกใจพลุ มีคนตกใจพลุ โอ้โฮเพลงโคตรไทย <chuckles>
เพลง Happy New Year ยัง
เย้
Happy New Year ครับคุณเฟิร์สคุณเอก
Happy New Year นะครับทุกคน
Happy New Year นะครับ มาขึ้น Happy New Year แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงไลฟ์คืนแล้วฉันรู้ไหม
Happy New Year ครับ
<laughs>
เย้ อุ๊ย
ฉันไปแล้ว
ฟ้าถล่ม
แมวฉันกลัวพลุ
โอเค Happy New Year
Happy New Year นะครับทุกคน
Happy New Year ทุกคน
เย
Happy New Year ครั้ บ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
<laughs> บอกตัวเองก่อนเลยเรา
<chuckles> โอเคมาอวยพรดีกว่าเด็กๆพนมมือเร็วเดี๋ยวพี่ๆจะอวยพรแล้ว
<laughs>
ช่วยด้วยมีแต่เสียงพูด <laughs>
คนแก่คนแก่จะอวยพรแล้วนะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้อันนี้เหมือนไม่อวยพรเด็ก <giggles> ขอให้ได้คะแนนสอบดีๆนะครับเด็กๆขอให้การบ้านน้อยๆคะแนนเยอะๆตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับปีใหม่
อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ต้องเป็นคนใหม่ก็ได้เป็นคนเดิมที่ดีกว่าเดิมอ้าว <chuckles> เออขอให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็อย่าลืมมาทักทายพี่ๆในไลฟ์กันด้วยนะ
<laughs> Happy New Year นะครับทุกคน Happy New Year Happy New Year
เอ็ง
ขอบคุณนะคะพี่แบงค์อ้าว
เออ ขอให้ ร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับในปี2026 <chuckles>
ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับคุณเฟิร์ส
แน่นอน อืม
เนาะคุณขอให้เพื่อนๆด้วยเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกัน Happy New Year Countdown นะมีความสุขมากๆนะครับผม
อุ้ย
Happy New Year มี
เช่นกันนะครับเรียครับ
Happy New Year มีน Happy New Year ไพริน
สวัสดีปีใหม่ 2569 ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าครับ
น้องวินด้วย เด็กๆทุกคนด้วยนะครับขอบ
เฮงๆรวยๆครับ
จากทีมงาน Easy Donate
ปี นี้ถึงจะเป็นแบบว่าพี่กับพี่วินถึงจะเพิ่งมากลับมาพี่เพิ่งกลับมา stream พี่วินเพิ่งเริ่ม stream มาแต่ว่าขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆที่มาอยู่เป็นกำลังใจพี่ๆในทุก
ใช
เป็นกำลังใจ
่
ใช่แถมมาเล่นด้วยกันตั้งหลายเกมแน่เออ
ขอบคุณ donate นะคร
อืมั
บ ขอให้เป็นปีที่ดี Merry Christmas ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยน่ารัก
ไป
Merry Christmas เวอร์
<chuckles>
Merry Christmas
แล้วทุกคนเด็กๆทุกคนก็อย่าลืมไปนอนกันได้แล้วนะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่ค่ะทุกคน Happy Birthday นะคะ
Happy Birthday นะทุกคน
Happy Birthday ครับ
Happy Birthday
แปลกๆครับ
สุขสันต์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับเด็กๆพรุ่งนี้ตื่นมาก็วันสงกรานต์
พรุ่งนี้อย่าลืมไปลอยกระทงกันนะ
ใช่ ว้ายตายแล้วอดกินเหล้าเลยเข้าพรรษามะรืน
เอ้ย
นี่ไงอยู่ครบ4คนพอดีไปเล่นโหมดรามยอน
<chuckles> หมดลำยอนคืออะไรวะ
เออเกมอะไอ้ map นั่นน่ะ
อ๋อเกมเคบับอะเหรอ
เออเคแบบรามยอนอะไร
โอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมกันเคานต์ดาวน์ในปีนี้
ขอบคุณนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
น่ารักมากไว้มาเจอพี่ๆกันใหม่ในปี2000ในปีนี้แหละ
70 นะคะ
ข้ามปีแล้ว
ก็เออข้ามปีแหละ
2070 นะครับพี่จะหายไป3ปี
<laughs> มาแค่นี้จริงๆไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันครับเจอกันครับไป เราไปไหนกันต่อ เจอกันนะครับไว้เจอกันนะครับเด็ก
แต่ทุกคน
ๆวินเราจะลงไลฟ์ตอนไหนครึ่งเหรอ
นี่ลงไปแล้วนี่
วินลงไปแล้วเหรอ
ใช่
ไพลินเล่นลองเล่นเคบับไหมไพลินลองเล่นเคบับ
จอยเข้าเลย อิงไม่กลัวผีใช่ไหมไม่หรอก
วินอัดคลิปไหม
หญิงแกร่ง
ไม่ได้อัด เฮ้ยยังไม่ได้ลงในบ้านแดงเลย
มันชื่อ map ว่าอะไรอะ
พรุ่งนี้ตื่นมาจะได้เห็นเออ
แป๊บนึงนะ
ยังอาจจะยังนะอาจจะยังนะครับ
เมื่อกี้มันก็ขึ้นมาเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วไม่ขึ้นอีกไม่ขึ้นแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้ตอนนั้นน่ะขึ้นมาจังเลย
อาจจะเล่นได้ไม่นานนะเดี๋ยวลง stream
ใช่เล่นกันเลยนะเล่นกันเลย
อ้าวหาย map หาย
มันต้องเล่น4คนเหรอวินวินไม่เล่นใช่ไหม
ไม่
หรือไพลินพรุ่งนี้ไพลินเล่น Roblox ได้ไหม
ถ้าตื่น นะ
ถ้าถึง
ถ้าคำนี้มันก็ไม่ตื่นอยู่แล้วนะสิ
ไปยื่นแบบสวยๆก่อนจบดีกว่า
สวัสดีปีใหม่สวัสดีโอ๊ยสนุกขอบคุณครับขอบคุณน้อง Cameraman นะครับขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะดึกๆดื่นๆเลยเนี่ย
สวัสดีปีใหม่นะคาเมล่าแมน
สนุกมากเลยครับจริงสนุกมากน่ารักมาก สวัสดีปีใหม่นะครับน้องฟิน
โอ๊ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมี happy happy ด้วยนะ
คนแรกที่ตีใหม่ฉันในไลน์คือ ร้านปูดอง
สุขสันต์วันปีใหม่ครับจีจี Happy New Year ครับทุกคน
โอ้ยแบบนี้น่ารักมาก
ใครที่เรียนอยู่ก็ขอให้ได้เกรดดีๆนะครับตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับผม
สาธุครับ
สุขสันต์ปีใหม่เฮ้ Happy New Year ครับไปแล้วเหรอครับอืม พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่อาจจะ
โอเคพรุ่งนี้ผมมีสอบ
ลง stream แล้วแหละเดี๋ยวมันดึกเกิน
<chuckles> ขอบคุณกำลังใจจากพี่แบงค์
เดี๋ยวพี่ไพลินเขาต้องไปนอนนะ
นี่
<chuckles>
ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาประกาศนะว่าจะมี stream เกมอะไรบ้างติดตามใน Story ให้ดีโอเคไหมทุกคน
ลงแล้วนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพวกพี่